สวัสดีครับ ผมโคจรวิถีแห่งดาวจากเพจดูดวงเนื้อคู่ด้วยวิชา10ลัคนานะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับโชคในงวดที่ผ่านมานะครับ มีราศีไหนถูกกันบ้างจะถูกมากหรือถูกน้อยก็มาคอมเมนต์กันให้ทราบหน่อยนะครับ ตอนนี้เรามาเข้าเรื่องดูดวงโชคลาภกันดีกว่า ในวันหวยออกคือวันที่ 30 ธันวาคม 2565 จะตรงกับวันศุกร์ขึ้น 8 ค่ำเดือน 2 ปีขาน ดาวอังคารเป็นสีในทักษานะครับ สำหรับในงวดนี้จะมี 3 ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ แล้วก็อีก 1 ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมา เรามาเริ่มกันที่ 1 ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมาก่อนนะครับ สำหรับราศีที่มีโชครองลงมานะครับในงวดนี้จะมีแค่ราศีเดียวนะครับก็คือราศีพฤษภ ในราศีพฤษภนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเข้าเรือนมรณะดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเล็งลัคนาดาวพุธเป็นเจ้าเรือนการเงินจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีพฤษภยกเว้นดาวโชคประจำเดือนที่จรเข้าเรือนมรณะดังนั้นชาวราศีพฤษภจึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันศุกร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขาดลาภของชาวราศีพฤษภ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีพฤษภนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นดีหุ่นสูงโปร่งครับ สำหรับราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้นะครับจะมีด้วยกัน3ราศีราศีแรกนะครับก็คือราศีกันในราศีกันนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรเป็น4กับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีกันไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีกันจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีกันนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นท้วมๆหน่อยครับ ราศีที่2นะครับก็คือราศีพิจิกในราศีพิจิกนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทับลัคนาดาวพุธเป็นเจ้าเรือนลาภะจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีพิจิกไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีพิจิกจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีพิจิกนะครับจะเป็นผู้ชายสูงอายุครับ ราศีที่3นะครับก็คือราศีมีนในราศีมีนนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเล็งลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเป็น10กับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนลาภะจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีมีนไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีมีนจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีมีนนะครับจะเป็นผู้ชายหุ่นผอมสูงครับ แล้วก็ในบรรดาราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคทั้งหมดราศีมีนจะเป็นราศีที่มีโชคใหญ่ที่เด่นที่สุดนะครับ สำหรับอีก8ราศีนะครับก็คือราศีเมษราศีมิถุนราศีกรกฎราศีสิงห์ราศีตุลราศีธนูราศีมังกรแล้วก็ราศีกุมนะครับในงวดนี้ยังไม่มีโชคหรือว่ามีโชคค่อนข้างน้อยครับแต่ผมก็มีวิธีแก้เคล็ดปรับดวงเสริมโชคมาฝากควรทำก่อนไปซื้อลอตเตอรี่นะครับนั่นก็คือให้ร่วมบริจาคเงินซื้อโลงศพตามวัดหรือตามมูลนิธิต่างๆจะบริจาคเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ขอให้ลงท้ายด้วย8บาทครับเช่น108บาท208บาท508บาท และเมื่อบริจาคเงินซื้อโลงศพเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยจะช่วยเสริมดวงให้ได้รับโชคได้ง่ายขึ้นนะครับ และในช่วงนี้ก็มาถึงช่วงสำคัญที่จะมาบอกเลขเด่นแล้วก็เลขรองกันนะครับ สำหรับเลขเด่นแล้วก็เลขรองประจำงวดวันที่30 ธันวาคม 2565 ก็คือ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กันทุกคนนะครับ และถ้าใครสนใจอยากดูดวงเป็นการส่วนตัว หรืออยากหาเลขมงคลเปลี่ยนเบอร์มือถือ ก็เข้าไปที่เพจของผมได้ ทักมาทาง inbox ได้เลยนะครับ ผมทำลิงก์อยู่ด้านล่างไว้เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันด้วย และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมโคจร วิถีแห่งดาว รู้ชะตา ฝ่าลิขิต พิชิตดวง ขอบคุณที่รับชมครับ